เสียงกระซิบจากห้องใต้ดิน การครั้งหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อ ต้น เขาย้ายมาอยู่บ้านหลังเก่ากับครอบครัวบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในมุมหนึ่งของหมู่บ้านที่เงียบสงบแต่มันมีบางอย่างที่แปลกไป ที่ใต้บันไดของบ้านมีประตูไม้เก่าบานหนึ่งที่นำไปสู่ห้องใต้ดินพ่อแม่ของต้นสั่งห้ามเขาเข้าไปใกล้ประตูนั้นเด็ดขาดแต่ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ คืนหนึ่งขณะที่ทุกคนหลับต้นได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากใต้บันได ช่วยด้วย เสียงนั้นแผ่วเบาและเศร้าสร้อยต้นใจเต้นแรงเขาแนบหูไปที่ประตูเสียงนั้นยังคงดังขึ้น หนาวเหลือเกิน เปิดประตูให้ฉันที แม้จะหวาดกลัวแต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้ต้นเอื้อมมือไปจับลูกบิดทันทีที่เขาบิดเปิดออกกลิ่นอับชื้นก็พุ่งเข้าใส่ห้องใต้ดินมืดสนิทมีเพียงเงารางๆของบันไดไม้ที่ทอดลงไปเบื้องล่าง ขอบคุณ เสียงกระซิบดังขึ้นใกล้มากขึ้น ทันใดนั้นบรรยากาศรอบตัวเย็นเฉียบต้นเห็นบางสิ่งกำลังขยับจากมุมมืดเป็นเงาสีดำรูปร่างคล้ายเด็กคนหนึ่งในตาของมันลึกโบและว่างเปล่า ต้นตัวแข็งทื่อรู้สึกเหมือนขาไม่มีแรงวิ่งหนีเด็กคนนั้นยื่นมือออกมาแต่มือของมันซีดเผือดเหมือนไร้ชีวิต ฉันอยู่ที่นี่มานานแล้วขอโทษนะฉันเหงาเหลือเกิน ก่อนที่ต้นจะกรีดร้องประตูห้องใต้ดินก็ปิดลงเองดังปัง รุ่งเช้าพ่อแม่ของต้นพบว่าประตูห้องใต้ดินถูกเปิดออกแต่ต้นหายตัวไปเหลือเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นทุกค่ำคืน ฉันอยู่ที่นี่ ฉันยังหนาวอยู่เลย